ในวงการลิเกจะเรียกว่าน้องโน่สุดที่รักแต่ตอนนี้เขากำลังดังอยู่ในทางช่องเจ็ดสี
แล้วถ้า อ๋อ
เสียงตบมือดังต้อนรับพระเอกวิชาญละครช่องเจ็ดคุ้งเสน่หา 6:30 นเป็นต้นไปนะครับตอนเย็นนะครับ จันทร์ถึงศุกร์
เออมันเป็นใครวะไอ้วิชาญเนี่ย
นี่ไง
อ๋อครับผม
ในท้องเรื่องเขารับว่าเป็นวิชาญ
ขอบคุณครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับละครคุ้งเสน่หาทางช่องเจ็ดสี
ครับ
6:45 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ อยู่เป็นเพื่อนผม
คือ เรื่องจริงหรือว่าฝันไป เธอเป็นใคร ทำไมฉันเหมือนในฝัน เพียงแรกพบสบตา ก็รู้ว่าคือคนนั้น คนที่อยู่ในฝันเรื่อยมา
ขอบคุณครับ
มองยิ่งมองยิ่งหวั่นหัวใจ จะอยู่อย่างไร หากวันใดไม่เห็นดวงหน้า เพียงเลี้ยวไปไม่เจอ เพียงเพลอกระพริบตา
นี่ก่อนนะนี่ก่อนนะ
รู้ไหมว่าฉันแทบจะขาดใจ
เพิ่งไปไหนนะอยู่ตรงนี้ก่อนนะเพื่อนนะ
วอนฟ้าวอน แสงตะวัน ขออย่าพลันเลือนดับจากฉันไป อยากจะบอกว่ารัก รักเธอเธอได้ยิน หรือยังฟังสิฟังว่ามันมากล้นเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้าพรากเราให้จากกันไกลแสนไกลกลางหัวใจฉันยังมีเธอคนเดียว
สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday น้องสาวนะครับ น้องอ้อม
ละมุนละมุนมาม่อมมากเลย
ขอบคุณน้องสาว
มาแบบ อบอุ่นน่ารัก
ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณมาลัยนะครับ
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณ พี่เหน่อสุพรรณด้วยนะครับผมที่มาไลฟ์สดให้
นะจ๊ะ
ทีมงานน้องสาวอ้อมพิยดานะครับ
เอ้ยมึงได้รางวัลแล้วเว้ยได้พวงไทยเว้ย
วอนฟ้าวอน แสงตะวันขออย่าพลันเลือนดับจากฉันไป อยากจะบอกว่ารัก รักเธอเธอได้ยิน หรือยัง ฟังสิฟังว่ามันมากล้นเท่าไร
ละลายเลย
ต่อให้วันที่ฟ้าพรากเราให้จากกันไกลแสนไกลกลางหัวใจฉันยังมีเธอคนเดียว ไม่รู้ถ้าถึงวันนั้น จะคิดถึงกันบ้างไหม แต่ถึงอย่างไร ฉันคิดถึงเธอ
ถูก ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ
ครับ เดี๋ยวเรา มีศิลปินมากมายนะครับ
ใช่ใช่
ครับ
พี่ๆน้องๆชาวลิเกที่
อ่ะฮะ
มาร่วมทำการแสดงแล้วก็ร้องเพลง
ครับ
เดี๋ยวเราอวยพรน้องอ้อมหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
อ่ะฮะ
สุขสันต์วันเกิดอย่าให้เพื่อนผมอวยพร ถือ
เมื่อกี้บอกว่ามันพูดได้ใช่ไหม
เดี๋ยวผมถือให้
พูดได้พูดได้
ไหนลองให้มันพูด
อ้อมไม่จ่อที่เขา
เออ
สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday นะ ขอให้น้องอ้อมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกๆวัน
เอ้ย
ปัญญาอ่อนมึง
กูละสงสารคนดูจังเลย
สุขสันต์วัน
มึงก็ พี่ก็ไปจ่อ พี่ก็ปัญญาอ่อนตามผม
แล้วโน่ไปเชื่อเขาทำไมอ่ะ
ผมเชื่อคนง่ายไง
อ๋อเป็นคนเชื่อคนง่าย
คนบางซื่อ
อ๋อเป็นคนซื่อใช่ไหม
อ๋อ คนบางซื่อ
ครับผม
แล้วพี่คนที่ไหน
ไม่ได้นึกมา
ไม่คนที่ไหนใช่คนเลยป่ะ
คน พี่ไม่ใช่คนเลย
ไม่ใช่คนเลย
ไม่ใช่คนเลย
ดูยังไงก็ไม่ใช่คนเลย ใช่
ดูแล้วพี่จวดก็ไม่ใช่คนเลยเหมือนกัน
หลอกด่ากูซะงั้น
อ่ะคุยยังง
ครับผมสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday นะครับน้องสาวสุดที่รักของพวกเรานะครับ
ครับผม
อ่าฮะ
ผมเดี๋ยวพบกับศิลปินอีกหลายๆท่านเลย
น้องบูมน้องบูม
ครับใครร้องต่อ
น้องบูมน้องบูม
อ๋อน้องชายน้องชาย
น้องบูมน้องชาย
ครับผม
เชิญครับน้องบูมอดิเทพฟ้าลุ่ง
เสียงตบมือต้อนรับครับ
พบกับ